ได้สักครึ่งหนึ่งของที่เราซื้อไปไหม โอเคครับไปมาโอ้ ไปมา5ตัวนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด็อกเตอร์พาวิจัยนะครับนี่เรามาเล่นเกม Hot Fiesta กันนะครับปั่นหาแล้วกันครับไม่มีทุนซื้อนะมีแค่ 40,000 เองนะครับ เราซื้อไปอาจจะเจ๊งก็ได้นะ ลองปั่นหาไปก่อนนะครับอาจจะคุ้มๆอยู่ถ้ามันเข้าอะ ไม่เข้าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ Hot Fiesta ไวแบบล็อกนะครับให้ล็อกดิมันก็จะขยับไปขยับมาหาที่ของมันอะ เดี๋ยวถ้ามันไม่มาเดี๋ยวผมซื้อสักไม้ก็ได้นะ100หมุนเนี่ย สัก150หมุนแล้วกันถ้ามันไม่มาเดี๋ยวผมซื้อให้ไม้หนึ่ง เพราะว่าตัวเราก็ไม่ได้เอามาเยอะนะครับรอบนี้20หมุนครับไม่น่ามานะ อาจจะมาทีสุดท้ายนะ มาไหมล่ะ เอไม่มาครับอีก50หมุนนะครับไม่มาเดี๋ยวซื้อให้ครับไม้ละ10,000ให้จ่ายข้างนอกมา 2,600 โบนัส3ตัวเท่านั้นนะไม่น่ายากครับไม่น่ายาก เฮ้จ่ายข้างนอกมาอีกแล้วครับ 2,000 ครับไหน ไม่น่ามาจริงด้วยเดี๋ยวผมซื้อแล้วนะ เฮ้ยผมขอรออีกหน่อยแล้วกันนะทุกคน ผม เกรงว่ามันใกล้จะมาแล้วอะ พอซื้อไปแล้วไม่คุ้มนะ แต่ปั่นตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่คุ้มแล้วนะครับ <laughs> หมดไป 5-6 พันแล้วนะ ไม่มาจริงๆด้วย แล้วก็ซื้อหน่อยแล้วกันนะ โอเคครับผมตัดสินใจซื้อเลยแล้วกันครับไม้นี้ครับไม้ละ10,000ไปเลย เข้ามามันก็จะถ้าเข้าไปแล้วมันก็จะ สุ่มสปินนะครับว่าจะได้กี่ทีนะในการหมุน การันตีที่9ทีนะครับ โอเคผมได้14ครั้ง ไปครับขอให้มันคุ้มแล้วกันนะครับที่ผมลงทุนไป ไวมา1แล้วครับจ่ายกีตาร์มา160 บาท มันจะหาที่ของมันเรื่อยๆนะเห็นปะ อยู่ไม่ถูกที่ไม่ถูกทางก็ไม่ดีเหมือนกันนะ ผ่านไป 3-4 ทีแล้ววายยังไม่ลงมาเพิ่มนะครับ เกรงว่าจะเจ๊งเต็มที่เรียบร้อยครับ โอเควายมา2แล้วนะ จ่ายไหมโอเค น่าจะไหนนะ 1,900ครับ อีก6สปิน ไวไม่ลงมาเพิ่มเลยนะ ได้สักครึ่งหนึ่งของที่เราซื้อไปไหม โอเคครับไวมาโอ้ ไวมา5ตัวนะ 2,800ครับน่าจะมาอยู่นะน่าจะคุ้มทุนอยู่วันนี้อีก3หมุนเท่านั้นครับมีวายอยู่5ตัว โอเคมันก็ได้เมกาอยู่นะ เป็นซูเปอร์ครับ 5,500ครับ ได้กำไรละ 1,000 ละ โอเค ซูเปอร์มีอีกรอบครับ 5,500ครับไปขอเซนเซหน่อยละกันได้ไหม ยังไม่เซ็นนะครับ 1,900ครับผม กำไรน่าจะเท่าตัวได้อยู่นะ เมกามาครับ 4,000 ก็ประมาณนี้นะทุกคน ซื้อไป1ไม้ครับก็ได้กำไรมา 1,000 ไอ้ 11,700 กว่าบาทนะ ไม่รวมกับที่หมุนไป ก็คุ้มอยู่นะครับถ้าคุณก็ลองไปเล่นดูนะครับ Hot Fiesta pragmatic play นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องด็อกเตอร์พาวิจัยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวปักหมุดไว้นะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ